ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสองของรายการตีฆ้องร้องข่าวนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะอืมนะคะช่วงนี้นะคะเราก็เป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมตีฆ้องเข้ามาพลเมืองดีตีฆ้องเข้ามา
ใช่
ผ่านช่องทาง หนึ่งห้าห้าห้า นะคะหรือว่าไลน์
ใช่
ไอ ดี นะคะโอ้โหมากมายเลยช่องทางในการตีฆ้องของเรา
พระรามหนึ่งเก้าเก้าตีฆ้องจะเข้ามาได้ถ้าเกิดตีกลองอะไรเงี้ยจะเข้ามาไม่ได้
ใช่แล้ว ค่ะ ไม่ได้นะคะอันนั้นก็อาจจะต้องไปตีกลองสะบัดชัยตีกลองบวชนาคอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าหรือว่าไปตีกลองเชิดสิงโตเอานะครับผม
เรา เออตีกลองวงร็อกเออเราจะจบกันตรงนี้ไหม
จบกันตรงนี้
เออกลับกลับมาที่เรื่องของการตีฆ้องเพื่อแจ้งปัญหากันดีกว่าไปกันที่
ครับ
สำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะคะมีกรณีนี้ฟังแล้วเรื่องใหญ่นะคุณพี่ประชาชนโทรมาบอกว่าท่อแตกนะคะโอ้น่ากลัวมากเลยฟังแบบนี้นะคะแถวเขตบางกอกใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูภาพกันว่าเขตบางกอกใหญ่เขาไปจัดการปัญหาให้ยังไงบ้างค่ะ
อ่า โอ้โห ท่อแตกน้ำกระจายหรือเปล่านะฮะ
ใช่เลยนะคะ
อ๋อแบบจิ๊บจิ๊บใช่ไหม
คือเรื่องนี้ โอ้อันนี้เหมือนแบบอุ้ยจิ๊บจิ๊บนะเห็นแบบว่าเศษน้ำกระเซ็นนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็น
หรือว่าแห้งแล้ว อ่า
after แล้วหรือเปล่า อ๋อ
after party แล้วนะฮะ
ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นขั้นตอนระหว่างระหว่างนะ ระหว่างซ่อมแซมนะคะ
อืม
คือปัญหาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ คือประชาชนเนี่ยร้องเรียนเข้ามาบอกว่าจุดนั้นมีทางเท้าแล้วก็มีท่อระบายน้ำแต่ท่อเนี่ยแตกชำรุดนะคะ ก็เลยต้องซ่อมทั้งพื้นทางเท้าแล้วก็ขอบบ่อพักท่อระบายน้ำที่แตกเนี่ยแหละค่ะ เหตุเกิดแถวแถวสะพานปากซอยจรัญสนิทวงศ์แปดนะคะ ฝ่ายโยธาของพี่ๆสำนักงานเขตบางกอกใหญ่เขาก็เลยดำเนินการซ่อมให้ เพราะกลัวจะเกิดอันตรายไงนะคะ
ใช่นะครับก็เป็นซอยอิสรภาพสี่สิบด้วยนะครับผมบริเวณนั้น
อืม ใช่ค่ะ โป๊ให้เลยอย่างนี้เลย
อะไรนะโป๊อ๋อมันเป็นกิจกรรมหนึ่งของการฉาบปูนใช่ไหมครับผม
โป๊ <laughs> ใช่ไหมเรียกถูกหรือเปล่า
แสดงว่าเวลาผมไปเดินตามคลองหลอดนี่คือเขาจะชวนเราไปฉาบปูนไหม
เออ ค่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โป๊โป๊คนละโป๊กัน
โป๊ไหมพี่โป๊โป๊ไหมพี่โป๊ อ๋อเออเราก็นึกว่าเออเขาจะมาสร้างสรรค์กิจกรรมให้เราแบบมาฉาบปูนกันไหมไม่เหมือนกัน
นะคะ เออ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ตามแบบว่าห้างขายซีดีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่คนละอันกัน
เอออยากให้แยกแยะกัน
โอเคคือผมเป็นคน innocent ไงไม่รู้ว่าอ๋อชวนไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมหรือเปล่า
นะคะ เออเออเออ พี่เชื่อ พี่มองหน้าพี่พี่รู้เลยว่าใสมาก
ใส่ใส่ไปไกลๆนะครับ
นะคะ
อ่าจากเขตบางกอกใหญ่ครับคราวนี้มาที่เขตบึงกลุ่มกันบ้างกับการเก็บขยะเพื่อจะได้เกิดประโยชน์นะครับเป็นอย่างไรชมภาพกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับเขตบึงกลุ่มนะครับผมก็มาดูกันนะครับมีการจัดการด้านขยะอย่างต่อเนื่องครับโดยคุณรจนาพิริยะอนนท์นะครับผู้อำนวยการเขตบึงกลุ่มนั้นท่านได้สั่งการฮึบฮับแล้วก็มอบหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดนะครับและก็สวนสาธารณะไปดำเนินการพัฒนาเก็บขยะเศษวัสดุนะครับที่วางริมทางก่อนถึงซอยประเดิดประเสริฐมนุกิจสี่สิบห้านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทางลงหมายเลขสามห้าหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนไปวางที่ริมทางซอยโพแก้วฝั่งเลขคู่ด้วยนะครับเพื่อให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นสะอาดและก็ไม่มีขยะมาเนี่ยนะฮะคือคนก็ช่างทิ้งนะทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ ใช่ไหม ต้องจับมาดัดมือแบบเวลาครูสอนรำไทยอ่ะ
โอ้ ย มีซีดนะฮะ
ใช่ไหมคะ
คือขยะเนี่ยนะครับกทมก็จะมีการจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่อยู่แล้วเป็นประจำทุกอาทิตย์
ค่ะ อืม
นะฮะหรือทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับไม่ต้องไปทิ้งอย่างนี้หรอกมันลำบากพี่ๆเขาต้องไปนั่งเก็บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะคือ
เนี่ยไปทิ้งอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ไหมบางคนนะคือคิดแบบเราต้องจับปรับทัศนคติอะจะชอบทิ้ง
ฮะฮะอะไรนะ
ปรับ
พูดซะผมไม่กล้าทานข่าวหล่อเลย
ทัศนคติเออ <laughs> คือเคยได้ยินบางคนเนี่ยพอจะทิ้งก็จะมีเพื่อนเตือนบอกเฮ้ยแกอย่าทิ้งดิก็จะตอบว่าอ้าวทำไมอ่ะก็พี่พนักงานรักษาความสะอาดเขามีหน้าที่เก็บอยู่แล้ว
เออให้เขาเก็บไปสิ
คิดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เนี่ยแล้วพวกยางมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเอาไปให้ร้านยางเอ่อร้านยางมอเตอร์ไซค์เก่าๆก็ได้
โอ้ ค่ะ ถูกต้อง
หรือไปให้คนที่เขาทำอะไรอ่ะคือยางเงี้ยจุดไฟแล้วมันติดง่าย
อืมอืม ใช่นะคะเราต้องเปลี่ยนนิสัยการเราอย่ามัก easy
หมักง่ายค่ะไอ้ยา
เออ <laughs> ถูกต้องนะคะแล้วไม่ทิ้งแต่ฝั่งเลขคู่ไม่ทิ้งฝั่งเลขคี่
อืม ไม่รู้เลยหรือว่าเขาเก็บฝั่งเลขคู่ก่อน
เออ เออเออ
แล้วฝั่งเลขคี่ค่อยเริ่มมันต่อไปเพราะถ้าเกิดเก็บคู่คี่คู่คี่จะเหนื่อยได้เปลี่ยนฝั่งไปฝั่งมา
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ค่ะถูกต้องเดี๋ยวจะงง
ใช่เอาฝั่งเลขคู่ก่อนฉะนั้นฝั่งเลขคี่บอกเอ้ยยังไม่เก็บไปทิ้งอันนี้ไม่ใช่นะครับ
<laughs> ค่ะ เออเออ ไม่ได้นะคะเออ
อันนี้นิสัยไม่ดีฮะเป็นมัก
ถูกต้อง
easy เหมือนกัน
ใช่
มักอะไรฮะ
มักง่าย <laughs> นะคะเอามาต่อกันที่เขตบางเลิฟเอ้ยบางรัก
อ่านะครับผม อะไรบังเลยไอ้ยา
เขตบางรักมีเรื่องน่ารักน่ารักเขาบอกว่าอาหารการกินเนี่ยใครๆในโลกใบนี้จริงๆก็อยากจะกินอาหารที่มันถูกสุขลักษณะใช่ไหมคะคนกรุงเทพเราจะมีไม่กี่คนแบบคุณพีที่ชอบกินนอนดิบก้อยสดสด
อืม ฮะ อ้าวถ้าผมชวนพี่อย่ากินนะ
เออเออน้ำลายไหลเลยนะพูดไปก็หิวอยู่นะคะซึ่งกรุงเทพมหานครเองก็เป็นห่วงเป็นใยก็อยากจะให้คนกรุงเทพเนี่ยรับประทานอาหารที่ปลอดภัยโดยเฉพาะเขตบางรักนะคะล่าสุดก็มีการมอบหมายให้ท่านหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะคะ
<laughs> นี่โอ้สะอาดเลยอะเนี่ย
คุณวิทูลใช่ Clean Food ค่ะ เอ
Clean food
อ
good taste นะฮะโอ้โหคำนี้เก่ามาก
เอออะไรแบบนี้ นะคะคุณวิทูลอภิสิทธิ์ภูวกุลนะคะท่านก็พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนี่เลยอาหารที่ทั้งสะอาด
อันนี้เอาไว้กินเหรอครับผมไม่ใช่นะสายดับเพลิงไม่น่าเกี่ยวนะ
<laughs> กินไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยแต่เราก็งงอยู่ว่ามาได้ไงนะคะสำหรับภาพนี้
อ๋อ ใครจะกินสายดับเพลิงไม่เกี่ยวนะฮะอุ้ยสะอาดมากเลยอะครัวเขาอะ
<laughs> นะคะ เออนี่แหละครัวเขาแบบสุดยอดอ่ะคือโรงแรม
ครัวสะอาดกว่าบ้านผมอีกอะ
ใช่ไหมพี่ก็ว่าอย่างนั้น <laughs> นะคะถูกสุขลักษณะจริงๆนะคะตามสถานประกอบการอ๋อเมื่อกี้เรายังว่าเฮ้ยเหมือนครัวโรงแรมโรงแรมจริงๆคุณพีโรงแรมอมราแขวงสี่พระยานะคะก็ต้องสะอาดแบบนี้แหละค่ะเวลาออกมาเสิร์ฟพวกเราเนี่ยเราก็จะได้ทานอย่างสบายใจเนี่ยเขามีการแยกเป็นกล่อง
อืม คือ เวลาเสิร์ฟมาดูหรูหราดูสะอาดดูมีสไตล์
ค่ะ ใช่แล้ว
ครัวนี้ก็สะอาดกว่านะครับผมอ๋อนี่นี่แค่ถ้วยชามกะละมังหม้อเนี่ยก็สะอาดแวววับจับปิ๊บเลยนะครับผม
นะคะ โอ้โอ้โอ้ ใส่กิ้งเลยนะไม่มีแบบรอยนิ้วมือใส่ก็อะไรนะคะ
ใสกว่าหน้าผมอีกนะฮะ ใสกว่าหน้าผมอีกครับผม
<laughs> อันนี้พี่ก็ยอมรับ
แต่นี่เรามาทำไมเนี่ยอยากรู้มากเลยเนี่ยคือเรา
<laughs> พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อ๋อความปลอดภัยใช่ไหมอ๋อ
เออนี่แหละที่มา
ถึงว่าใครจะไปกินสายดับเพลิงไม่น่ามีนะครับผม อ่ะ
<laughs> เออ
มาที่ข่าวต่อไปจากข่าวของสำนักงานเขตไปดูข่าวของพี่ฮีโร่กันบ้างแล้วกันนะครับข่าวนี้ไปเริ่มกันที่พี่ฮีโร่ดับเพลิงห้วยขวางครับเหตุหลักเลยคือไประงับเหตุเพลิงไหม้บ้านครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สำหรับนี่แหละฮะโอ้โหควัน้ขโมงโฉงเฉงนะครับไม่ได้มีคนประกอบอาหารแต่อย่างใด
โอ ค่ะ อืม
นี่คือเพลิงไหม้นะครับเป็นภารกิจพี่ฮีโร่กันนะครับ
ค่ะ อืม
เหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนนะครับพี่น้องที่ซอยรัชดาภิเษกสิบแยกสิบเอ็ดทับสี่
ค่ะ อืมอืม
ซอยนี้ไหม้บ่อยมากนะแถวห้วยขวางนะครับ
เหรอ ค่ะ
ซึ่งพี่ฮีโร่ดับเพลิงห้วยขวางก็เข้าไประงับเหตุมานะครับโอ้โห
ค่ะ
บอกได้คำเดียวว่าวอดวายนะครับ
โอ้โห เสียหายนะคะ
เลขที่ที่เกิดคือเลขที่สามสองสองรัชดาภิเษกสิบแยกสิบเอ็ดทับสี่นะครับ
ค่ะ
รัชดาภิเษกแขวงห้วยขวางเขตห้วยขวางนะครับ
อืม
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่ชั้นล่างภายในห้องนอนนะครับแล้วก็เพลิงลุกไหม้เสียหายหมดทั้งหลังครับพื้นที่เพลิงไหม้เนี่ยเสียหายโดยประมาณคือสองร้อยตารางเมตรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รถดับเพลิงเนี่ยใช้น้ำดับเพลิงสงบครับโชคดีมากที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับเบื้องต้นคาดว่ายังไม่รู้ว่าจะเกิดจากอะไรแต่น่าจะเกิดจากห้องนอนแล้วก็ลุกลามไปทั้งหลัง
อืม ค่ะ โอ้
โอ้โหไหม้วอดเลยอ่ะ
นะคะ เสียหายเยอะมากนะ นี่เหตุเกิดตอนช่วงเวลากลางวันนะคะ
ใช่
ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนเนี่ย
ผมว่ามากกว่าหนึ่งหลัง
เนาะ อันตราย แล้วก็อีกอย่างเกิดแถวรัชดาภิเษกนะคะคือถ้าเกิดกลางดึกเนี่ยเชื่อว่าอาจจะมีพิธีกรชายของเราอยู่ในเหตุการณ์แถวนั้น
โอ้
วิ่งออกเออเออวิ่งออกมาทั้งผ้าเช็ดตัว
ไปรายงานข่าว
อะไรแบบนี้
คือ เอาเถอะพี่เอาที่สบายใจเถอะ แหม
น้ำไม่ไหลไง
ก็ น้ำไม่ไหลครับ
ไปอาบน้ำบ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายคนด้วย
เออ
เปลี่ยนไปเรื่อยบางทีเพื่อนก็อยู่แถวห้วยขวางบางทีเพื่อนก็อยู่แถวพระรามเก้าเพชรบุรีเพื่อนเยอะ
เออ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  ใช่ไหมคะ <laughs> ระวังละกันเกิดเหตุอะไรขึ้นต้องวิ่งให้ทันนะ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะรายงานเข้ามาที่หนึ่งเก้าเก้าไม่แน่ผมอาจจะเป็นคนโทรก็ได้พี่เออ
ค่ะ เออ อาจจะเป็นพลเมืองดีก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ
ใช่
ยังไงก็ตามก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กับเออเจ้าของเคหสถานเหล่านี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะมาต่อกันที่แถวบ้านพี่เลย แถวบ้านพี่จริงๆ มันอยู่แถวซอยบ้านพี่เลย วันนั้นก็ได้ยินคน
บ้านพี่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านพี่
พี่เป็นคนโทรแจ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่อะไรอ่ะใครมาทำฟูลมูนปาร์ตี้อ่ะ
อ๋อพี่ก็นึกว่าแบบพลุ คือวันนั้นได้ยินคนบอกเฮ้ยต่อมาต่อมาเราก็นึกว่าน้องต่อฮอร์โมนมา
โอ้โห
โอ้แทบจะวิ่งไปดู <laughs> ไม่ใช่
ต่อฮอร์โมนมาหาป้าเหรอลูก
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ คือต่อจริงๆมากันหลายชีวิตเลยนะคะ ขึ้นไปอยู่บนต้นมะพร้าวใช่ไหมเนี่ย เจ้าของบ้านเขาก็แบบไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันไง
ใช่
โทรหาพี่ฮีโร่นะคะ หนึ่งเก้าเก้า ให้ช่วยหน่อยนะคะ
อืม
อยู่ในซอยนี้เลยนะคะ แถวแถวหมู่บ้านวรารมซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด แขวงและเขตบางบอน พี่ฮีโร่เขาก็เลยต้องแบบว่าจุดพลุฉลองแบบนี้
เจอแล้วต่ออย่างนี้เหรอไม่ใช่คือเจ้าของบ้านทำไมไม่โทรกลางวัน
นะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เออนะคะ คืออาจจะเพิ่งเจอตอนกลางคืน
นี่ก็ฟูลมูนปาร์ตี้เนี่ยแบบจุดไฟอย่างนี้
นั่นน่ะสิแต่ภาพสวยนะ
แต่ผมอยากรู้ว่าโอเคคนทำเนี่ยก็ลำบากแล้วนะครับแต่
ค่ะ
คนที่เขาไปถ่ายเนี่ยเขาไม่กลัวเศษต่อเศษไฟเศษอะไรเข้าหน้าเลยเหรอ
เออเออ ค่ะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะอาจจะแบบ
แต่ภาพสวยนะนี่ยอมรับเลยภาพสวยมากเหมือนมืออาชีพเลย
ภาพสวยจริงๆ คือทุ่มเทไงอยากจะได้ภาพสวย ช่างภาพหลายคนเป็นอย่างนั้น แต่อันตรายนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเวลาสะเก็ดไฟร่วงลงมาเนี่ยเข้าหน้าเข้าตาได้นะครับ
อืม ค่ะ ถูก คือตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าพี่คนที่ถ่ายภาพนี่เสียโฉมหรือยัง
ช่างภาพนั้น ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ไม่ใช่แต่พี่ฮีโร่ดูดิเขาเข้าไปลนไฟเนี่ยนั่นคือฝั่งซ้ายคุณผู้ชมสังเกตที่ฝั่งซ้ายของจอภาพพี่ฮีโร่อยู่ใต้กองไฟเลยนะครับผม้
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ เสี่ยงนะ เป็นงานที่เสี่ยงแต่พี่ฮีโร่เขาก็แบบทำด้วยใจนะคะ ที่สำคัญมีความเชี่ยวชาญจริงๆเกิดปัญหาอย่างเงี้ยอย่าไปทำเองนะคะ
ใช่ ใช่ จุดไฟขึ้นมาทันใดให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาเพียงปรารถนา
ค่ะ
ให้ไม่มีรังต่อบนต้นมะพร้าว
พี่ดีใจที่มีคนร้องเพลงนี้ได้ตอนนี้ที่เอ่อครั้งแรกที่พี่ฟังพี่อยู่มสองเพลงนี้ร้องโดยคุณวิยดาใช่ไหมเออดอกไม้ไอ้อะไรนะ
ใช่ใช่ไหม ไม้ขีดไฟกับตะวัน
กับทานตะวันเออเป็นเพลงที่สอง
โอ้โห มาเพลงแรกก็เก่าเลย
ค่ะ
มาจากข่าวแถวบ้านพี่ลูกน้ำนะครับไปที่ข่าวที่ถัดไปหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โห
อืมอืมค่ะ ค่ะอุ้ยอุ้ยน่ากลัว
แอนเลือกภาพไม่บอกพี่ก่อนเลยเว้ย
โอ้โอ้ โอ้โหพี่ต้องเก่งมากเลยนะ
อุ้ยคุณพระ ตกใจ
อุทานให้มันแบบว่าเข้มแข็งนิดนึงได้ไหม
อุ้ยแล้วก็ตกใจตื่น คือเมื่อกี้ช็อตแรกคือถ่ายมาเนี่ยไม่ได้บอกทีมงานล่วงหน้าเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โอ้
อ่ะไปดูเนื้อข่าวกันก่อนแล้วกันนะครับนี่คือเขตบางขุนเทียนช่วยเหลือประชาชนจับงูเหลือมนะฮะแต่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตกใจมากเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
พี่เหลือมเนี่ยนะครับเขาเข้าโรงเรียนเขาอยากจะมีการศึกษาเข้าไปเรียนกับน้องๆนะครับก็เข้าไปที่
ค่ะ
เส้นเส้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับที่ความความยาวก่อนแล้วกัน
เออเออ
ความยาวเนี่ยประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็เลยเข้าไปที่บริเวณของโรงเรียนนะครับ
อืม
ไทยโรงเรียนวัดท่าข้ามเจอแล้วนะฮะถนนพระรามที่สองแขวงบางขุนเทียนนะครับเขตบางขุนเทียนกรุงเทพคืออยากจะมีความรู้ไงนะฮะแต่คือเออโรงเรียนนี่เขาให้นักเรียนเรียนนะครับงูเหลือมไม่ต้องเรียนนะครับผม
อืม ค่ะ เออเออเออ
แล้วตัวเป่งมากอ่ะประหนึ่งว่ากินหนูมาแล้วแน่ๆ
นางก็อยากเรียนว่าง นั่นน่ะสิคือมันไม่ใช่ท้องปกติของเขาละ
กินอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยฟับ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 เนี่ยโอ้โห
นะคะ อุ้ย นะคะ
โอ้โห
ดีนะที่ฉกพี่ฮีโร่ไม่ฉกกระปก
ใช่ โอ้ถ้าฉกกระปรกนี่แย่เลยนะครับผม อยากจะจดมุกพี่ลูกน้ำแล้วเกินวันนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดงูสกปรกแสดงว่าไม่ไม่สะอาดถ้าเกิดสะอาดจะเป็นอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ เออเออ เออ อะไรคะ
ฉกชื่นแน่อ่ะ
เป็นงูที่มาจากดินแดนที่ไกลโพ้นหรือเปล่าหนูพูดไม่ชัดไง
ทำไม เอาพูดไม่ชัด
ฉกชื่น
อ่ามาจากบริเวณเมืองจริงมาจากพี่แอนนาชงชื่นนะฮะ
เออนะคะ
นี่คือพี่เขาบีบคองูเห่านะครับผมอ่ะ
ค่ะทีมงานบอกว่าสรุปเถอะ
เดี๋ยวจากนี้ไปดู ใช่นะฮะทีมงานบอกสรุปได้แล้วไอ้อ้วนอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่ะมาเดี๋ยวสรุปให้นะ
แล้วนี่คือน้องจับถุงทำไมอ่ะ
คือน้องนี่เป็นผู้ช่วยนะแต่ว่าเขาจะไม่เข้าไปใกล้งูเลย
ถ้างูรัดเนี่ยน้องตายนะครับ
ถูกต้องนะคะอันนี้พี่ฮีโร่นี่ไม่ให้เข้าใกล้นะคะคือให้อยู่ไกลๆทำหน้าที่ได้แค่ถือถุงแต่ตอนเอางูมาใส่เนี่ยคงไม่ยอมให้ถืออยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่างูนี่ตัวนี้ร้ายนะฉกเลยอะ
อืม ใช่ คงไม่ยอมหรอกใช่ โอ้ฉกได้ด้วยรัดได้ด้วยสามเมตรนะครับ
นะคะ
สามเมตรแล้วน้องคนเมื่อกี้ตายได้เลยนะฮะ
นะคะเราไม่ค่อยเห็นงูเหลือมแบบฉกแบบนี้นะปกติจะเป็นแบบงูที่เล็กกว่านี้
ใช่
อืมงูขงงูเขียว
อันนี้งูเหลือมบอกป้องกันตัวเองด้วยฉกด้วย
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับฉกอะไรนะฮะ
ฉกกระปก
ฉกชื่นด้วยแล้วกันอ่ะสรุปเหตุกันหน่อยดีกว่าครับ
อ่ะค่ะสรุปเหตุบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ช่วงเมื่อวานวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันหยุดนะคะ แต่ก็เกิดเหตุเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณพี
อืม
ตามที่ขึ้นเลยเพลิงไหม้เนี่ยหนึ่งรายนะคะ เพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงไปถึงหนึ่งรายนะคะ ไฟฟ้าลัดวงจรอีกหนึ่งเพลิงไหม้หญ้าขยะอีกหนึ่งนะคะ แต่จับสัตว์เลื้อยคลายเลื้อยเลื้อยคลานขอไป
โอ้โหเมื่อวานเยอะ
เลื้อยคลานค่ะหนึ่งร้อยสิบรายนะคะ
เออ คือประหนึ่งว่าเป็นยอดการขายนะครับผมร้อยสิบรายเยอะมาก
อืม ถูกต้องนะคะ แล้วก็กำจัดรังต่อแตนผึ้งอีกสิบรายขอโทษนะคะ ตัวเลขนี่ไม่ได้แบบว่าเมคขึ้นมานะคะ ตัวเลขสวยจริงๆ หนึ่ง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 ศูนย์และหนึ่งศูนย์
แต่สังเกตว่าจับสัตว์เลื้อยคลานจะมีมากขึ้นแต่วันนี้เนี่ยกำจัดรังต่อรังแตนเนี่ยน้อยหน่อย
อืม ค่ะ ใช่นะคะ
ทุกทีจะมากกว่านี้สิบรายนะครับช่วยเหลือสัตว์หกรายแล้วก็อื่นๆอื่นๆนี่มีเยอะมากเลย
เออ ค่ะ เออเออ มีคนจะกระโดดจากที่สูงด้วย
อ๋อมีการ ผมรู้เลยที่ไหนผมรู้เลย
ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ
เมเจอร์รัชโยธินเมื่อวานมีข่าวนี้
ทำไมคะ อ๋อเหรอ
คือมีคนเมื่อข่าวเมื่อวานมีข่าวของคนที่จะกระโดดตึกนะครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ทีมงานของพี่ๆฮีโร่เนี่ยก็เอาเบาะลมมารองเรียบร้อยเลยนะครับสุดท้ายไม่โดดคือดึงอยู่นานมากนะฮะข่าวเมื่อวานเลยอันนี้ผมรู้เลยที่รัชโยธินแน่นอนนะครับ
โอ้ ค่ะ เออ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  โอ้ นะคะ
ตามข่าวนี้เมื่อวานแล้วก็มีการเปลี่ยนยางรถยนต์เออโทษนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนทำไมไม่เข้าศูนย์ให้เรียบร้อย
อืมอืม ค่ะ
ลำบากพี่ฮีโร่ไหม
อะ เออเออพี่ฮีโร่ที่ทำทุกอย่างจริงๆนะ
เปลี่ยนยางรถยนต์อันนี้ไม่สมควรแต่อันนึงสมควรมากเลยครับ
นะคะ เออเอออะไรคะ
รับไข่งู
<laughs> ซึ่งตอนนี้พี่ฮีโร่ไปรับมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณพีมาโกะต่อจนกว่าน้องเขาจะฟักออกมา
แล้วก็ไปเลี้ยง ให้แม่ไก่ไปไปกกไหม
<laughs> นะคะน่าจะดีกว่า
เออ งูได้นะครับก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของพี่ฮีโร่ในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามีข่าวของการแข่งขันกีฬา
ค่ะ อืมค่ะ
แบบปาเก้ปาเก้มาฝาก
ทำไมคืออะไรคะ
กีฬาพื้นบ้าน
อุ้ยตายละ สักครู่เดียวค่ะ
ครับผม